สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับเกม Speed Drifter นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะฮะ แต่ก่อนจะเปิดกล่องวันละสักเกม2เกมก่อนแล้วกันเนาะเป็นการเสริมดวงนะฮะ วันนี้ก็ ถ้าทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะฮะ ผมก็กะจะสุ่มสัก100กล่องเหมือนครั้งก่อนนะฮะ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากฮะ ก็แค่อยากได้รถสักคันนะ ก็หวังว่าจะได้นะ แหมระดับแฟชั่นไป69เลยฮะก็ไม่ขออะไรมากฮะ วันนี้ขอรถไม่มากเลยเนาะ ของแรสุดเลยมั้งนั่น <sighs> เพอร์เฟก ชนเบียดแม่งหมดเบียดเบียดเบียด ดิบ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 สวย โอ้ my god ชน fuck double boost เร่งเร่ง เร่งเร่งเร่ง drift อึ๊บ ตับไม่เบิ้ลเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจบเลย เมื่อกี้กด drift แต่มันกดไม่ติดเฉย โคตรงง แต่ช่างมันเถอะ โหไอ้นั่น drift ได้โคตรแม่น โอ้ my god เกิดที่อะไรขึ้น โอ้จบเลยชีวิต ต้องใช้ความเร็วของรถเพื่อจะแซงแล้วแหละ เอาหน่อยลูก เอ้าไม่ดีป่ะอะไรวะ เหมือนกดแล้วกดไม่ติดเฉยโคตรงง ไม่ชอบใจเลยเมื่อกี้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหจบการชีวิต จบแล้ว มันจบแล้ว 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 พลาดเองพลาดเอง ผมพลาดเองนะเนี่ย มีการ toxic toxic จัดๆเลยนะฮะพลาดเองพลาดเองยอมรับเลยว่าพลาดเอง <sighs> สักตาสักตาต้องที่หนึ่ง ต้องเอาที่หนึ่งมาแบบเพื่อมาเสริมดวงก่อนเปิดนะ ด่านอะไรเอ่ยที่9ปีกดำเท่ดีนะ โอ้โห69อ่ะเริ่มสักทีเถอะขอลอง เออ perfect เฮ้ย perfect คนเดียวเลยป่ะเนี่ย โคตรแจ่ม อ๋อด่านนี้ ผมเคยเล่นแค่ครั้งเดียวเองอะ โอ้โหโอ้โหเป็นด่านที่เล่นยากอยู่นะ Oh my goodness Oh my goodness Oh my goodness ตายละ เธอไปทีสิขอร้องละเกะกะเหลือเกินแต่ละคันเนี่ย จุ๊บ perfect ก็โอ้โหเรียบร้อย เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ Oh no Oh no กดไม่ติดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เออ ตายแล้ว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  ตายแล้วตายแล้ว Oh my god Oh my god นี่ผมห่วยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ด่านนี้เล่นไม่เป็น โคตรตั้งใจเล่นโคตรตั้งใจเล่น เฮ้ยที่สองแล้ววะ เดี๋ยวนะไม่ โอ้จบแล้วชีวิต จบหรือยังวะ โอ้จบแล้วจบแล้ว เฮ้ย <laughs> ที่หนึ่งเฉย ที่หนึ่งเฉย โอ้บอกเลยว่าเริ่มอย่างแย่ แย่มากโอ้โห กลับมาชนะได้เฉยโอ้โหเกือบเลยอีกนิดเดียวถือว่าโอเค ไปเปิดกล่องได้ละ โห ลุ้นเยี่ยวแทบเล็ดให้ตายเถอะ เอาละฮะแล้วก็กลับมาอยู่กับหน้าของเขาเรียกว่าอะไรกล่องอะไรวะ ไม่มีชื่อเรียกเหรอเอาช่างมันเถอะผมจะเรียกว่า Treasure Box ละกันก็จะมาเปิดสัก100 ครั้งนั่นแหละฮะจะคิดทำไมวะก็บอกไปแล้วนี่ว่า100 ครั้ง งงกับตัวเองเฉยก็ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะที่อยากได้นอกจากรถถาวรนะฮะกับของถือนะฮะอยากได้ของถือถาวรไปจัดจัดจัดต้องได้แล้วแหละรถขอรถรอบที่หนึ่ง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยมันต้องเป็นกรอบม่วงใช่ไหม ถ้าไม่ใช่กรอบม่วงกรอบม่วง7 วันอีกแล้วไม่เอาดิ ต่อ กรอบม่วงกรอบม่วง ไม่ใช่ โอ้โหอย่างเน่าเลยต่อ กรอบม่วงกรอบม่วง เอาหน่อยโอ้โหไม่ใช่ละ7 วันรัวๆ7 วันรัวๆ เราจะไม่รออะไรทั้งนั้นนะฮะ กรอบม่วงกรอบม่วงกรอบม่วง ฮัลโหลกรอบม่วงอยู่ไหน ฮัลโหลโหอันนี้อย่างเน่าเลย กรอบม่วงของชา เฮ้ยถาวรนะ ถาวร โอเคโอเค แต่ได้ดาบฟ้าแต่ ก็โอเคแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็มีดาบถือถาวรโอเคโอเค รถอยู่ไหน โอ้โห ไม่มีอะไรออกจริงๆเลยนี่กี่รอบอ๋อเหลืออีก4 รอบนะฮะ <sighs> ต่อ4 รอบสุดท้ายนะฮะ4 เอ๊ะ เอ๊ะ permanent เหรอ รอบที่3 อะไรวะ รอบที่สองรอบสุดท้าย สีฟ้าอีกเลย ใครอะ รอบสุดท้ายมารอบสุดท้ายเอาหน่อยเอาหน่อย รถ ตูม เอ้ย โอ้ดาบน้ำแข็งแต่7 วัน อยากได้ดาบน้ำแข็งแบบถาวรอ่ะ ก็นะฮะเป็นไงกันบ้างฮะวันนี้ก็ ถ้าสรุปโดยรวมนะฮะเกลือไหมก็เกลือพอตัวไหมฮะ อะไรวะนั่น หันออกหันออกหันออกก็อย่างที่ว่าฮะก็เกลือในระดับหนึ่งนะฮะก็อย่างน้อยก็ได้อาวุธถาวรมา ก็ไม่แย่เท่าไหร่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และถ้าเกิดอยากให้ผมทำอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะแล้วเจอกันครับ